11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
อดีตทหารพรานเปิดคลิปฐานภูผี นาทีทหารเขมรลองของบุกถล่มไทย รบกันเดือดสุดท้ายเขมรดับนับร้อย เปิดคลิปเหตุการณ์ขณะทหารไทยตั้งรับอยู่ในฐานหน้าภูผี ถูกเขมรบุกเข้าโจมตีจึงมีการปะทะเดือดระอุ พบทหารเขมรดับเพียบกว่า 100 นาย แม้ว่าสงครามจะจบลงไปแล้วนะคะด้วยการลงนามสันติภาพของเหล่าผู้นำค่ะแต่ว่าวีรกรรมของทหารไทยก็ยังคงตราตรึงใจคนไทยทั้งประเทศเพราะว่าเราก็ได้เห็นถึงความกล้าหาญความเป็นมืออาชีพในสมรภูมิรบกัมพูชาล่าสุดทางด้านของนายกรกฎเกตแก้วอดีตนักรบหลายสมรภูมิกองร้อยทหารพรานจู่โจม 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยอดีตหน่วยกล้าตายนินจา10911ได้เปิดคลิปเหตุการณ์ขณะตั้งรับอยู่ในฐานหน้าภูผีถูกเขมรบุกเข้าโจมตีจึงมีการปะทะเดือดโดยมีรายละเอียดระบุว่าการรบที่ภูผี 24-28 กรกฎาคม 68 ผมจะพาไปดูการรบที่ภูผีจุดที่ทหารพรานกรม 23 อดีตทหารพรานจู่โจม 513 10959 กับทหารหน่วยลาดตระเวนระยะไกลที่ 3 จากโคราชรับผิดชอบพื้นที่วิดีโอนี้เป็นเหตุการณ์ขณะตั้งรับอยู่ในฐานหน้าภูผีถูกเขมรบุกเข้าโจมตีจึงมีการปะทะเดือดซึ่งฐานแห่งนี้ถูกโดรนของเขมรเข้ามาทิ้งระเบิดใส่ด้วยจากการรบกันที่ภูผีเรายิงทำลายรถถังเขมรได้2คันรบกัน4คืน5วันทหารพรานปลอดภัยจ่ายักษ์จากหน่วยลาดตระเวนระยะไกลที่3ถูกสะเก็ดระเบิดที่ไหล่ดังในภาพเขมรตุยจำนวนมากหลังหยุดยิงเขมรก็เข้ามาเก็บศพแต่เก็บไปไม่หมดทำให้มีกลิ่นเหม็นรบกวนจมูกทหารไทยฮุนเซนไม่ได้ให้เกียรตินักรบของเขาเลยแล้วเองจะลบไปทำไมเหม็นอันหนึ่งแม้เวลานี้ที่ภูผียังมีทหารพรานทหารหลักตรึงแนวรบอยู่ตลอดเวลาทหารพราน10959ฉายาผีกองกอยก็รักษาอธิปไตยไม่ได้ไปไหนเมื่อไม่นานมานี้ผมก็ได้ไปที่ฐานบก.ร้อยทหารพราน959และก็จะไปอีก
ตอนนี้ปืนใหญ่เริ่มลงแล้วนะครับใช่ไหมป๋า
น่าจะโดน
เอาของเราตั้งอ่ะ
ไม่ใช่ปืนเล็ก
ปืนเล็กปืนเล็กปืนเล็กเปิดแล้ว
กับงาน
ดังหลัง เรามี
ไม่เมื่อกี้เสียงปืน
ฝั่งนู้นปืนกล
อันนี้155นะเมื่อกี้นะฝั่งปีกซ้าย
มันขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมา
โอ้ฝั่งนี้ไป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  ช่วยหน่อยช่วยเขาหน่อย
โอ้ย
จะว่าไปบน
จะไปตรวจการยังไงเนี่ย
ยิงแล้วยิงแล้ว
อ๋อข้างหน้ามันมีเสียงปืนป่ะเนี่ย
เสียงปืนของเราเนี่ยของเราปะ
ผมออกไปตรวจการไม่ได้นะนี่
เดี๋ยวพี่เข้าไปด้านในเดี๋ยวผมออกไปพี่
บ่มีเสียงปืนของมันบ่นี่ ฟังด้วยฟังมันก่อน บ่มันมีขึ้นของมันบ่ ไม่มันขึ้นของมันมีบ่นี่
ปืนพุ่งข้างหลังเลย
มาผมไป
ไปปะ เดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมออกไป
เอาปืนคนหนึ่ง
พี่ปืนคนให้หน่อยครับ เอาพี่ หลังไรหลังไร เอาหลังอะไรครับ
ลังกระสุนไหน
หลังกระสุนอะไรพี่ เอาพี่
กด
พี่ยิง ช่วยรถตั้งงานเรื่องของนี้ด้วยพี่วางกิ่งนี่นะ ฮะ อยู่ตรงไหนวะ หน้าผมล็อกนั้นหักเลย เรียกใครพี่ด้วย
ทั้งนี้เหตุการณ์ปะทะดังกล่าวทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ของไทยได้ระบุว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตประมาณ 100 นายในเหตุปะทะบริเวณพื้นที่ภูผีตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ครบ 1,500 บาทฟรีเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยน 1,800 บาทฟรีเจลอาบน้ำลดสิวโปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ